ไม่ได้ หิวแสงหรืออย่างใดนะครับ การใส่ หมวกวาล์วการใส่ถ้วยวาล์วการใส่ชิมรองวาล์ว ใส่แล้วนะฮะ ทีละการจำของผมผมถอดยังไงผมก็ใส่อย่างนั้น ผมถอดตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งสูบที่หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็เขียนไว้ เอา feeler gauge เช็คค่าได้เท่าไหร่ใส่ตัวนี้ ID ฝั่งไอเสียถอดตัวที่หนึ่งก็วางไว้ตัวที่สองเช็คได้เท่าไหร่วางไว้นะครับเวลาเอาเข้าก็เอาเข้าเป็นตัวเป็นตัวเหมือนเดิม เพราะว่า วาล์วเก่า เขามีสึกแน่นอน มาดูกันครับผมช่างกอล์ฟอานนท์คนโก้ฮะวันนี้ ช่างกอล์ฟอานนท์ช่างไฟในตำนานช่างกอล์ฟอานนท์นักประดิษฐ์คนจนวันนี้จะประกอบแคมชาร์ปครับผม ชุดฝาครอบวาล์วต่างๆวาล์วต่างๆหมวกวาล์วนะครับผมชิมถ้วยวาล์ว ประกอบในวันนี้ฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น 4AGEZE นะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่น เป็นถ้วยวาล์วและแหวนชิมรองวาล์วนั่นเองครับ หลักการของผมนะครับวิธีถอดและเช็คโดยใช้ feeler gauge เช็คทุกชิมรองวาล์ว นะครับทุกวาล์วทุกตัว เช็คว่าอยู่ในค่า standard ไหม ID อยู่ที่ 0.15 ถึง 0.25 ไอเสียอยู่ที่ 0.20 ถึง 0.35 นะฮะ ทีนี้เราเช็คก่อนถอดเท่าไหร่จดไว้นะครับ จะไม่สลับกันนะครับมีตัว1ตัว2เห็นไหมตัว1ตัว2ตัว1ตัว2ตัว1ตัว2ครับ เมื่อเอาเข้าก็จะไม่สลับกันนั่นเองฮะวันนี้วิธีจำของผมครับถอดอย่างนี้ถอดออกมาล้าง ถอดมาล้างยังไงก็ใส่เหมือนเดิม เพราะว่าการใช้ feeler gauge เช็ค แล้วค่าจะคงเดิมนะครับ หากตัวไหนตัวหนึ่งสึกเราสลับกัน ก็จะมีการชนหรือการค้ำการยันหรือการ ห่างเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องการ standard มา ก่อนที่เอาแคมชาร์ป เข้านะครับผม เราเอาเซ็นเซอร์เข้าก่อนนะครับผมขาเซ็นเซอร์หรือจานจ่ายนั่นเอง Camshaft position sensor Crankshaft position sensor อยู่ตรงนี้ฮะเป็นจานจ่าย ก็จะมี mark ให้ mark แต่ตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ไม่ตรงนะเป็น pick up coil เป็น CDI นะครับรุ่นนี้แต่เขามี mark ให้แต่รุ่นก็ไม่มี mark ที่ไม่เหมือนกันแต่มี mark ทุกรุ่นแต่มี mark ที่ไม่เหมือนกันนะครับเราต้องใช้หัวเห็นไหมมันไม่ตรงเซ็นเซอร์นะฮะ ก็ชโลมน้ำมันที่ลูกยางนะครับใส่เข้าไป เราให้ตรง mark ไว้ก่อนนะครับผม พอเอา camshaft เข้าเนี่ยเขาจะดีดออกเลยเขาจะไม่ตรง mark แต่เราต้อง จำให้ได้แล้วก็มีการ ปรับ ไฟแก่ไฟอ่อนนะครับเพื่อ หาศูนย์ไตบนเพื่อจุดระเบิดได้ทันครับแห่หน้าก็มาพอดี มาฮะ ผมมาเข้าไปก่อนนะฮะ ทำตึงมือไว้ก่อน พวก วาล์ว ต่างๆนะครับ ถ้วยวาล์วและชิมวาล์ว ล้างเรียบร้อยฮะต้องใส่ที่เดิมของเขา เขียนไว้นะครับผมค่าเท่าไหร่หลังจากใส่แล้วก็มาเช็คอีกทีก่อนที่จะใส่ทุกครั้งครับผม อย่าลืมชโลมน้ำมัน ซึ่งเป็นตัวหยอดก็ได้นะฮะผมไม่มีกาหยอดผมใช้ราดเลย รุ่นนี้เป็นรุ่น 4AGE นะครับผมเป็นฝาสูบอลูมิเนียมแต่แข้งหรือเสื้อสูบนั้นเป็นเหล็กหล่อ รุ่นเก่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับเสื้อสูบเพราะ เหล็กหล่อนั้นมีคุณสมบัติก็คือ ไม่ขยายตัวทนความร้อน แต่น้ำหนัก มากนะครับรุ่นใหม่ๆเขาจะเป็น เสื้อสูบแบบอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ คุณสมบัติอลูมิเนียมเบา ระบายความร้อนได้ดี แต่ จุดหลอมเหลวนั้น ต่ำกว่าเหล็กหล่อ เมื่อจุดหลอมเหลวต่ำกว่าก็ละลายไวกว่า แน่นอนนะครับเครื่องยนต์มีน้ำหล่อเย็นมันไม่ถึงละลายนะฮะ ก็เลย มาใช้เป็นเสื้อสูบแบบอลูมิเนียมและรุ่นใหม่ รถรุ่นใหม่ในปัจจุบันก็เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับมา ใส่กันเลยครับผม ใส่ ถ้วยวาล์วเลยนะครับ พร้อม ชิมนะครับผม แผ่นชิม ใส่ไปเลยฮะ ใส่ตามเบอร์นะครับเรียงเราเรียงในกล่องยังไง เอาเข้ามาใส่อย่างนั้นนะครับผมอันนี้คือหลักการจำของผม หลักการจำของผมนะ ID ตัวที่1ไป ตัวที่2ขาที่1ตัวที่2ขาที่2เมื่อวานก็เห็นขันอัดประแจ torque ไปแล้วนะครับ ประแจ torque ก็จะมีแบบ ขันแบบโตโยต้า Standard Industrial แต่เขาเป็นประเกณฑ์ใหม่ประเกณฑ์ใหม่ที่ยืดหยุ่นได้แต่ผมประเกณฑ์เก่าที่แข็งแล้วยืดหยุ่นไม่ได้ อัดตาม torque ครับไม่ต้องอัด45องศา90องศา180องศา step 2 step 3มาว้าว ลูกที่3ตัวที่1ว้าว ลูกที่3ตัวที่2ครับเลย ตัวสุดท้ายวาล์ว ID ลูกที่4ตัวที่1ใส่ลงไป วาล์ว ไอดี ลูกที่4ตัวที่2แห่นาคมาใกล้แล้วครับผมรถแห่3คัน นะครับ ถ้วยวาล์วและแหวนชิมวาล์วนะครับผม ถ้วยวาล์วและแหวนชิมวาล์ว ล้างนะครับผมล้างให้ดี ถ้วยวาล์วนะครับจะมีบ่าข้างในสามารถแอดจัสต่ำสูงได้ทีนี้ แหวน รองวาล์วหรือว่าแหวนวาล์วนะฮะ เมื่อถอดออกมาแล้วจะเห็นเป็นตะกันสีดำคราบน้ำมันสีดำต้องล้างทำความสะอาดนะครับนี่คือส่วนที่ทำให้นูนสูงขึ้นมาอยู่ 0.01 เลยนะฮะ 0.1 0.01 เลยนะฮะทำให้วาล์วยันนะ วาล์วยันมา ไอเสียสูบหนึ่งตัวที่หนึ่งฮะ ไอเสียสูบหนึ่ง ตัวที่สอง หรือจะใส่น้ำมันด้วยก็ได้นะครับผม แต่ผมใส่แล้วผมจะเอาน้ำมันราดนะเอาน้ำมันเครื่องราดก่อนใส่ฝาครอบวาล์ว สูบที่สองตัวที่หนึ่งฮะวาล์วไอเสียใส่ลงไป สูบที่สองตัวที่สองฮะ ใส่ลงไป ต้องรีบประกอบครับ ถ้าล้างแล้วฝุ่นจะเข้า ลูกสูบที่สามตัวที่หนึ่ง สูบที่สามตัวที่สองรอยเสียฮะ สูบที่สี่ตัวที่หนึ่ง สูบที่สี่ตัวที่สอง จบครับผม เราไปดูใกล้ๆกัน นี่คือเทคนิคของผมนะครับพอดีผมไม่ได้ หิวแสงหรืออย่างใดนะครับการใส่ หมวกวาล์วการใส่ถ้วยวาล์วการใส่ชิมรองวาล์ว ใส่แล้วนะฮะ ทีละการจำของผมผมถอดยังไงผมก็ใส่อย่างนั้น ผมถอดตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งสูบที่หนึ่งตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็เขียนไว้ เอาฟินเกตเช็คค่าได้เท่าไหร่ใส่ตัวนี้ ID ฝั่งไอเสียถอดตัวที่หนึ่งก็วางไว้ตัวที่สองเช็คได้เท่าไหร่วางไว้นะครับเวลาเอาเข้าก็เอาเข้าเป็นตัวเป็นตัวเหมือนเดิม เพราะว่า วาล์วเก่า เขามีสึกแน่นอน วาล์วเก่าเขามีสึกแน่นอน นะวาล์วเก่าเขามีสึกแน่นอน โอเคครับต่อฮะ หลังจากนี้ เป็นไงครับผม ใส่น้ำมันเรียบร้อยนะ จุดหมุนผมใส่น้ำมันเรียบร้อยใส่น้ำมันหมดแล้วครับผม ใส่ตรงอลูมิเนียมตัวนี้ไม่มีชาร์ปครับผม ทำความสะอาดเรียบร้อยฮะเป่าเรียบร้อยนะ วางเลย ก็จะมีลูกยางหนึ่งตัว ลูกยางหนึ่งตัวฮะ เป็นซินหนึ่งตัวนะครับผมใส่เข้าไป ใส่ตรงที่ว่างนะครับผม ใส่ คือว่างคือเขาไม่กด ไม่ชน ตัวที่สอง ใส่ซินเข้าไป ซินก็จะเป็นหัวเรียบออก ผิวขรุขระเข้านะครับผม นี่ตรงนี้นะครับที่สำคัญเมื่อใส่แล้ว จานจ่ายเขาจะหมุนเลย จานจ่ายเขาจะหมุนเลยนะ เราหาจุดที่ว่างให้ได้ จุดที่ว่างให้ได้นะครับผม เมื่อใส่จานจ่าย เมื่อใส่แคมชาร์ปฝั่งไอเสียแล้วจานจ่ายจะหมุนมาตรงเลยนะครับจุดที่ว่างนะครับผม หาจังหวะว่างให้ได้ ถ้า ใส่ลงได้อย่างนี้ เซ็นเซอร์ไม่ตรงแสดงว่าใส่ผิด เอาไปให้ได้ครับผม จังหวะว่าง แคมต้องตรงเซ็นเซอร์ตรงนะแคมลงได้เซ็นเซอร์ตรง นี่ได้แล้วครับผมประมาณนี้ เมื่อลงได้แคมตรงมาดูกันครับผม นะ ลงได้ เซ็นเซอร์กลับมาตรง นี่คือลงได้แล้ว แต่ mark ไม่ตรงนะครับ mark ไม่ตรงนะ mark ตัวดีดคืนนะครับผม mark ตัวดีดคืนพอ mark เอามาดีดตรง เซ็นเซอร์ ก็อยู่ใน mark บ่ายโมงนะครับ mark ข้างใน ก็ต้องมาตรงดีนะครับผม มาเสร็จเรียบร้อยฮะ นี่คือการประกอบของผม นี่คือการประกอบ camshaft ของผมนะครับสำหรับเครื่อง 4A-GZE นะครับ mark ไม่เหมือนใครฮะแล้วก็เป็น Double Overhead Camshaft เห็นได้ว่า ไอดี และไอเสีย ทำงานตรงกันข้ามฮะท่านครับ ไอดี และไอเสียทำงานตรงกันข้ามไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกันเลย ไอดี และไอเสียทำงานตรงกันข้ามครับพี่น้อง นี่แหละสิ่งที่ยากที่สุดนะครับผม มาต่อไปก็ เอาประกับเข้านะครับประกับ เข้าเบาเข้าบนเข้าก็ขันน็อต ก็ถือว่าเสร็จ สำหรับ mark ตรงนี้นะครับเดี๋ยวหมุนหาเอาเวลาใส่สายพาน timing หมุน camshaft หา แต่การใส่ สิ่งที่สำคัญ อันดับแรกนะครับผมตัวนี้สำคัญสุด ใส่เข้าไปแล้วในตำแหน่งวาล์วไม่กด เซ็นเซอร์ต้องตรง และเมื่อ หมุน cam เพื่อที่ใส่ให้ตรง mark เพื่อใส่สายพาน timing เซ็นเซอร์ต้องไปบ่ายโมง นะครับเซ็นเซอร์จุดระเบิดต้องไปบ่ายโมง เซ็นเซอร์ camshaft ไปบ่ายโมงเซ็นเซอร์ crankshaft อันนั้นเอาไว้ที่หลังนะครับตัวนี้เป็น ทั้ง camshaft ทั้ง crankshaft อยู่ในตัวเดียวกันจะทำงานร่วมกันนะครับผมเพื่อความแม่นยำเป็นรุ่น 4A-GZE Supercharge Turbo ของ Toyota มาวันนี้ผมก็พนนท์แค่นี้นะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ เป็นพ่อลื้อฮะลื้อ mark เองตั้ง mark เองนักเลงพอ ผมช่างไฟในตำนานนะครับไม่เคยประกอบเครื่องวันนี้ ประกอบเครื่อง ใส่ supercharge ใช้เรียบร้อยเครื่องสวยงามฮะ เดี๋ยวฮะ